จังเลยเมื่อวานนี้ใช่ไหมสถินเฮ้ย
เอานักเรียน
นักเรียนเตรียมตัว
ตั้งความเคารพ
ทำความเคารพ ส
ซ้อม
วัสดีครับคุณครั
ขอบคุณคร บ
ู
เอานักลงนักลงเดี๋ยวทำไมมีนักเรียนแค่สองคนเอง
อ๋อ มาคนน้อยครับ
ที่เหลื อไปโดดเรียนฮะครูที่เหลือไปโดดเรียนฮะ
ที่เหลือที่เหลือไปตีกับไก่นวพลครับ
โอ
อย่าง
เอ้ย
้
แรก
โน้ตอย่า
เข้าใจละ
อย่า
เข้าใจละเข้าใจละ โอเคครูก็บอกว่า ยินดีต้อนรับภาคเรียนที่สองปีการศึกษา 2559 คร
ยินดีต้อนรับอะไรวันนี้วันสุดัท้ายแล้ว
บ
เย้
แต่ข่าวร้ายคือใกล้จะหมดแล้วสำหรับปีการศึกษา 2559 ก็
ไม
ฮะ
ค่งรู้ดีแล้วว่าทำไมครูถึงใส่ชุดสูทสีดำทุกวัน
ไม่ใช่ 2579
อ่ะ79ไวจัง โอ้ยครูจำผิดมาตั้ง20 ปีโอ้โหบูฮ่าฮ่าฮ่า ก็ตอนนั้นแหละปี
เลย
79ไม่ใช่ปี 59นะนักเรียน บัตรชินปีนี้นักเรียนอยากไปทำอาชีพอะไร
ของผมครับ ไปที่ผมเป็นหัวหน้าแผนกครับ
หัวหน้าแผนกอะไรแผนกโซนิกทีวีหรอ
ไม่ใช่ครับ หัวหน้าแผนกโรงงานครับ
อ๋อแผนกโทรศัพท์แผนกโทรศัพท์
โอเค
แผนกโทรศัพท์ครับแผนกโทรศัพท์
เอาล่ะ โอเค
ไอโฟนไอโฟนแผนกโทรศัพท์ไอโฟน
ครูจะบอก โอเคเดี๋ยวต่อไปเด็กชายนวพล
พุทธพุทธพุทธเด็กชายพุทธ
เด็กหญิงพุทธ
สุดท้าย
โอเคนักเรียนโอเคนักเรียนเบอร์ครับครูมีมายากลให้ดูบ้า
เออ เออผม ที่บอกว่าอะไรนะ
ครับครับ
ตายไปด้วยกันดีไปด้วยกัน
เออน
เมื่อกี้แค่มายากลเฉ
วพลครับนวพลอาชีพอะไร
ย
ปะ ไป ไปมหาไปมหาวิทยาลัยต่อ
<laughs>
เอ้ยเถียงนาดีจริงๆเลย
ใช่ก็เหมือนกันเนาะเห็นดาที่นี่อะดีกว่ากรุงเทพอีกกรุงเทพก็ติดอยู่นะ
โอ้ มาอยู่ ผมว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไม่ใช่เถียง
ๆฮัล
มันไม่
นา
โหล
นั่นไม่ใช่เถียงนา
เสียงดังคือตรงเด้ที่ผมเจออยู่ โอ้ยดอไบรท์แก้วเอ้ย
อ๋อโอเค รู้แล้วรู้แล้ว เออเห็นดาที่นี่สบายมากเลยอ่ะ
เออเถียงนาที่นี่ดีจริงๆ
ดีกว่า
เฮ้ยทำไมมันกินได้อะแสดงว่าทุกตัวสูงกว่าเธออีกอ๋อนี่ไง เอ้ย
อ้าว
ไงไงสุทิน
เดี๋ยว นักเรียน
อ้าวหวัดดีสุทิน
เอาสวัสดีครูสวัสดีครูสวัสดีครับ
ไง สวัสดีครับคุณครู
เอานักเรียนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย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 ไอ้พุทธกลับบ้านไอ้พุทธ โอ้โหนี่มาอยู่ที่นี่ถึงเช้าเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยไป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 
อ๋อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กลับบ้านกลับบ้าน
คุณป้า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 แม่ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮัลโหล
เออผมไปแล้วครับ
ไอ้พุทธกลับบ้าน
เดี๋ยวนะคือผมจะบอกว่า
แม่ ครับแม่ครับแม่
ผมมีอะไรจะบอกด้วยผมมีโปรโมชั่น คุณอยากไปกรุงเทพใช่ไหม
นี่ อ่ะงั้นคุณครูก็เข้ามาในวัดครับคุณครูเข้ามาในวัด
อยากไปครับ
เออ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรผมไม่รู้สิครับอยู่ดีๆโดนก็โดนแม่เรียกเข้าบ้านแต่นี่ไม่ใช่บ้านนี้เขาเรียกว่าวัด
ครูจะเป็นคนขับรถนะซึ่งครูว่าจะ เป็นคนขับรถตั้งแต่พรุ่งนี้ฉะนั้น นักเรียนขับนักเรียนจะไปกรุงเทพไหมเพราะว่าขบวนนี้ออกจากที่นี่ไปกรุงเทพ เวลาเดินทางประมาณ20 ชั่วโมง
ครับ
ครับผม
เออหลวงพ่อครับแล้วเดี๋ยว
เหมือนทาง
ค่อยเจอกันอีกทีนะครับ เดี๋ยว
อ่า
เราจะต้องขึ้นรถกันแล้วไปขึ้นรถกันดีกว่า
ถ้า
อ่ะขึ้นรถกัน
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่เดี๋ยวนะแต่ว่าคุณต้องจ่ายเงินก่อนจ่ายเงินก่อน1,000
เออ
บาท
เอิมทำเอิมถ้า ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปเลยนะครับ
เออ
เออเมื่อไหร่จะรถมานะเฮ้ยใกล้มาแล้วอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยใกล้จะมาแล้วล่ะ
ไปกรุงเทพจ้ากรุงเทพกรุงเทพ
โอเคมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
คนไปกรุงเทพเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ก่อนขึ้นรถไปจ่ายค่ารถสายด้วย4,000
ครับผมครับครับ
บาทแต่ครั้งนี้ครู
ใจแล้วครับผมใจแล้ว
ให้พิเศษ ครั้งนี้ครูให้เหลือแค่1,000 บาททั้งสี่คน
โอเคครับผมใจแล้วครับ
เออดี
นวะนั่งดิ
กรุงเทพกรุงเทพ
จ่ายแล้ว
ใจแล้วครับน้ำมันนั่งเลยครับ
โอเคไป
ครับ
เย
สวัสดี
้
โอ้เย่ สวัสดีครับ
เอาเฮ้ยใครสอนให้เทโลล่าแบบนี้เนี่ยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แกเป็นใคร
สวัสดีครับ
มีสิทธิ์มายุ่งเลยยังไง
ผมเป็นคุณผมชื่อพุทธครับ
พูดอะไรพูดสิเหรอ
ก็พูดเฉยๆไง
อ๋อใช่พูดกับคำว่าซอโซ่สระอีไม่เอกไหมครับ
ซอโซ่สระอีไม่เหล็กอีเหรอ
พี่ไม่ได้ว่าพี่กำลังที่อะไรคอยอยู่
ท่าน ท่านโล้นครับวันนี้ให้วันนี้ มีงานอะไรบ้างครับท่านโล้น
ว่าไงว่าโลนฮะมานี่เลย
<laughs> ผมแซวอย่างนี้อยู่แล้วครับ
เออ
ท่านครับผมอ๋อท่านขี้ไก่เอง ท่านขี้ไก่ครับมีงานอะไรให้ทำ
พี่ไก่อะไร พี่ไก่อะไรฮะ ข้ามีงานให้ทำ
ครับท่านโล้น <laughs> หยอก
ตามมา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มี18
จากว่าโลเอกอยู่นี่
ปีขึ้นไป
อ่าเอาล่ะภารกิจคือ
ก็หายเรื่อง วันนี้จะให้ทำอะไรครับครู
เรียก ครูบ้านไป
อ้าวโห ครูกลับไวอ่ะ
เอาเฮ้ยมาด่าไปเหรอท้องไวใครสั่งใครสอนเนี่ย กูอีกรอบ
ครู
จริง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 ใครสั่งใครสอนให้ใช้ระเบิด
เลย
ผมหมายถึง
ครับ
ผมหมาย
ก็ดี
ใครสั่งใครสอนให้ใช้ระเบูิด
ถึงคร เออใช่ เป็นบอสเป็นพนักงานเป็นผู้บริหารภาษาอะไรไม่รู้นะฮะเอาระเบิดมา
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีน
ภาษาจีนนะครับนี่ครับ
ไปอยู่ที่เทียนเหมือนไป
แล้วเทียนอันเหมือนคืออะไรผมไม่รู้จัก
ไปอยู่ที่เทียนเหมือนไป
แล้วเทียนอันเหมือนคืออะไรผมไม่รู้จัก
มันคือจัตุรัสหนึ่งในประเทศจีน
จัตุรัสคืออะไร
ไม่รู้จักหรอ
ก็ไม่รู้จักนะ
จัตุรัสคือ ไม่รู้จักก็ไปศึกษาเอาแล้วกันเมื่อกี้ให้ทำอะไรจะให้ทำอะไรฮะท่านผู้บริหาร
อือ อือ อือ
งานแรกที่จะให้ทำก็คือ
เอาจริงๆแล้ว
ดูนี่ไว้
ดูใครสั่งใครสอนให้เอาระเบิดมา
นี่ ก็ต้องใส่แก้แหละเออ
ผู้บริหารนะผู้บริหารภาษาอะไรว่าเอาระเบิดมา
ก็ภาษาจีนไอ้บอกไปแล้วเดี๋ยวเอาเข็มฉีดยามาทิ้งเลยเดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยวแทงเลย
อ่ะตามมาแล้วกันเปลี่ยนใจแล้วไปอยู่ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวพาขับรถ
เดี๋ยวแทง เดี๋ยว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 กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนใช้ทำงานอะไรเอาจริงแล้ว
ทำไม อ่ะ นี่จริงจังแล้วนะงานที่เจ้าต้องทำคือเดี๋ยวข้าไปนั่งแป๊บ
อ่ะ คือ
เกไซนวะ
ไปเป็นพนักงานภารโรง
ภารโรงที่ไหนที่นี่เลยเหรอ
ให้เงินเดือน1 บาท
โอ้ จิบจิบ
ต่อเดือน ไป
เขาเดี๋ยวภารโรงเดี๋ยวไม่ใช่ภารโรงเขาเรียกว่าพ่อบ้านไอ้ ผู้บริหารนี่
ก็พอบาทพระโลกมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ อย่าเที่ยว
มันก็เหมือนก็จริงแต่คุณต้องเรียกมันถูกหน่อยคุณผู้บริหารระดับ ระดับ ระดับโลระดับ low cost
โลขออะไรมีแต่โลขาดเอ้ยเดี๋ยวไปทำแล้ว
มีแต่โลแบ็ก
อ๋อโลแบ็กอ๋อโลแบ็กที่โลเขาไม่จ่ายสปอนเขาไม่ได้จ่ายคุณ
เดี๋ยว เอา เอาเด็กเตี้ยคนนี้ไปทำงานได้แล้วไปทำงานเด็กเตี้ย
เออ
เด็กเตี้ยผมดำอ่ะ บอกว่าให้ไปทำงาน
ถ้าผู้บริหารท่านผู้บริหารท่านเป็นผู้บริหารภาษาอะไรครับทำไม
อะไรครับผมกระหายกามครับขออนุญาตครับ
ภาษากัมพูเชียมั้ง
ถ้าผู้บริหารครับ ถ้าผู้บริหารครับถ้าผู้บริหารครับเป็นผู้บริหารภาษาอะไรครับชอบไปบูลลี่คนอื่นว่าเตี้ยครับ
ขัดคำสั่งเดี๋ยวโดนไล่ออกเลยไปทำงานแล้วเจ้าไป
ครับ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 
ขัดห้องน้ำไปขัดห้องน้ำ
หาอุปกรณ์ขัดห้องน้ำ ซึ่งตอนนี้น่าจะเยอะอยู่
ไป
เออขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรเหรอครับ
ครับ
เออขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
มีอะไรครับ
คุณเป็นซีอีโอที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น CEO นะไปละบ๊ายบาย
อ้าว
อ๋อไอ้นี่หาห้องน้ำวันนี้หน่อย
ผมก็ยังไม่ได้ขัดเลยสักครู่ครับเดี๋ยวผมขัดแล้วครับ
เอาอ๋ออ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ เอาลือทำให้เสร็จเลยแล้วนี่ใครเนี่ยรีบไปทำงานเดี๋ยวนี้
เอ้ยอะไรผมเป็นตากล้อง
เอา เออลือขัดให้เสร็จเลยนะ
เนี่ยกูก็สั่งตากล้องแบบเนี้ย
ขัดให้เสร็จเดี๋ยวฉันไปขี่รถเล่นแป๊บเดี๋ยวกลับมา
คุณ
เอ้าอะไรวะ
ครับ
กลับมาแล้ว
โอ้ยเฮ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 ้ยจอดรถยังไงอ่ะ
<laughs> การได้ว่าการทะลุรถเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องน้ำเฮโลซะหน่อย
เดี๋ยวคุณมีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีครับเอ้ยอย่าพูดอย่าคุยกับตากล้องดิ
โอเค เอาไป เอาเจ้าเป็นไงบ้าง ตอนนี้เสร็จหรือยังแล้วใครสั่งให้ปิดไฟเนี่ยเปิดสิครับเปิดไฟอย่าเทโลเออ
จะเสร็จแล้วครับ อ๋อ อ๋อ ผมพอดีว่าพอด
ทำงานกันอยู่เนี่ยี
ช่วงนี้อินละครช่องเจ็ดครับ
อ่ะ
<laughs> ฮ่าฮ่าหยอกหยอกหยอก
อ๋อ อ๋อโอเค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 งั้นตอนนี้เขาเที่ยงเรียบร้อยละที่ฉันเพิ่งซื้อมาเลยนะ หลับตาก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เสร็จแล้วครับ
ห้ามเปิดตา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้มันตี 3
เอาเข้าไปนี่ เออเสร็จแล้วต่อไป
ผู้บริหารครับ
อะไร
ผู้บริหารครับเสร็จแล้วครับหาห้องน้ำเสร็จแล้วครับ
เออดิ ต่อไปก็ไปติดตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้ครบทุกเครื่องไป
ครับผม
ติดตั้งให้หมดทุกโปรแกรม หมายโปรแกรมฉันเตรียมไว้ที่แฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้ว
ตืดตืดตืด
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ใช่เหรอ
เสร็จแล้วครับคุณผู้บริหารครับคุณผู้บริหารอยู่ไหนครับ คุณที่หัวโลนนะครับ
อาโยอาโยอาพนักงานตอนรับไม่มีเลยเหรอ นี่ขามาเลยนะ
ผู้บริหารหัวโล้นอยู่ไหนครับ มายังครับ
เฮ้ย
จุกรูจุก
อะไร
เอ้ย คุณบิดดีโดแล้วเป่าคาถาอย่าเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้าเศรษฐี
บ้านมึงอะ
ไอ้นี่มันเป็น
โลกเศรษฐี
รวย
พนักงานเลย
ฝีภาค
ที่รังแกลูกค้าเลยเหรอเป็นพนักงานภาษาอะไรเนี่ย เว้ยนี่
โอ้โห
ฉันขอพบผู้จัดการหน่อยผู้จัดการไปไหน
ว่าคุณ
เออเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนครับเกิดอะไรขึ้นหรอครับ
มาเดี๋ยวนี้ อ๋อ คือข้าจะบอกว่า ข้าจะมาชื่นชมว่า
เหรอ
ลูกของดิฉันทำได้ดีมาก
ผม
ทำงานได้ดีมากนะ
ครับผมอ่ะมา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 
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณคุยกับใครอะผมอยู่นี่
อะไรนะอ้าววันนี้ผู้จัดการ
เอ้ยผู้จัดการอะไรผมเป็นพนักงานครับ
อ่าเออทำงานดีอ่ะที่เดี๋ยวแล้วร้านนี้ทำอะไรล่ะสำนักงานนี้ทำอะไร
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับออฟ เดี๋ยวก่อนนะครับออฟฟิศนี้เป็นออฟฟิศนี้เป็นออฟฟิศอสังหาริมทรัพย์ครับ
แค่ขอซื้อบ้านหลังนึงแล้วกันนะ
อะ อะไรวะ
เอ้า
บิดดีโดแล้วเป่าคาถา
ไปละบ๊ายบาย
เอ้า
บิดดีโดแล้วเป่าคาถาเฮ้ยบิดดีโดแล้วเป่าคาถายิงระเบิดหา
โอ้โหอะไรไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพุทธพุทธพุทธเอ้ย นายชื่อพุทธใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราชื่อบิ๊กซีนะนามสกุลโลตัส
อ๋อบิ๊กซีโลตัสโอ้ยยินดีที่รู้จักนะครับอือหือ
ไม่ยินดีที่ไม่รู้จัก
พอดีว่าผมมีเพลงหนึ่งนะครับที่อยากจะแต่งให้คุณสั้นๆครับวันนี้ฉันจะไปกินข้าวที่โลตัสแล้วก็บิ๊กซีแค่นั้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเราจะทำ
เออไปทำงานดีกว่า
ไม่ทำครับขี้เกียจ
ไปอย่าเอาแต่อู้งานอย่าเอาแต่อู้งานสถานีโลตัสนะ
ผมไม่ได้อู้งานครับผมไม่ได้อู้งานครับ
อ่า
ถ้ากับผมไม่ได้อู้งานครับ
เออ เออเดี๋ยว อย่าพันลมมันก็ดีเดี๋ยว แกทำงานได้ดีนี่แกต่อไปนี้ข้าจะเลื่อนยศเป็น คนเก็บขยะ
อื
เย้พลตำรวจตรี
ม
หยอกหยอกหยอกให้เป็นพนักงานทั่วไปนี่แหละ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวข้าไปห้องละ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมนายนี่เลื่อนขั้นไวจังเลยอ่ะ ของเรานี่ใช้เวลานานมาก
ก็ เพราะว่าผมทำงานช่วยขี้ไก่ครับ
บิดดีโดและเป่าคาถา
ไอ้พวกแกแอบอู้งานกันเลย
ฮะ อะไรใครกู้งาน
พวกแกอู้งานเหรอเห็นเปิดตาละเลี้ยวตาละล่าอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยอะไร
เอ้ยอยากเปิดแต่อิตา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อยากเปิดแต่อิตาลีเมลอน
คุณใจเย็นเย็น
ผมไม่ได้เปิดครับ ผมไม่ได้เปิดครับ เอ่อเจ้าบิ๊กซีเปิดครับ
อ่ะ
อะไรผมไม่ได้เปิด
ผมไม่ได้เปิดครับ
อ่ะ พวกแกทั้งสองตัวขึ้นมาข้างบน ป้า
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
โอ้
เร็ว
ครับ
อะไรอ่ะ
ไอ้พูดจาไม่ฟังเหรอเด็กเตี้ยมาดิ
ผมไม่ผิดครับ ไม่ขึ้นคร
ไปขึ้นั
บ
ไปเข้าปกครอง
ครับ
เอา <coughs> ไอ้นี่พวกเศร้า ใครสรุปใครเปิดตาเร็วๆตาละลายสลับใส่ไนกี้ก็ได้ฮะ
นวะครับยอ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ยอมรับเหรอ ไม่ยอมรับเหรอ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับบิ๊กซีปิดเปิดครับ
ไม่ครับพวกเราไม่ได้เปิดครับมันมีคนปริศนาเปิด
พวกผมไม่ได้เปิด ใช่ครับมันมีคนปริศนาไปเปิดครับ
ใคร ใครปริศนา
ปริศนาปริศใจ
กล้องวงจรปิดอยู่ไหน ถ้าไม่มีขอลงโทษพวกเจ้าละกันให้พวกเจ้าไปเป็นโดนทุก
บ้านคุณน่ะ
ไป
ไม่เป็นหรอกครับไว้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 
ไปช่วยล้างเท้าเลยลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่าง
ไม่เป็นหรอก
ไปช่วยล้างเท้าแขกมาเลย
ไม่เป็นหรอกครับไว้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  ไว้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 ไม่เป็นหรอกครับโดนโทษไม่เป็นหรอกครับไว้ไว้ไว้
อืม ไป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 
หยุดเลยนะเจ้าโลโค
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอกไป
หยุดเลยนะ
ไปช่วยกลับบ้านดีกว่า
ได้เด้
เฮ้ยคุณพุซซี่คุณบ้ม
เออขอโทษขอโทษพุทธ
เออ
เราขอโทษนะ
โอเคฉันไม่คุยกันเลย
เอโล